รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
อมรินทร์ทีวี
สัปดาห์นี้พบกับศึกการแข่งขันหมี่หุ้นไตปลาของน้องบ่าวชาวใต้ 3 คนที่มากันในธีมปักใต้บ้านเรา
วันนี้คิดว่าจะแข่งได้ทั้งหมดกี่จาน
อย่างน้อยๆ 20 ครับ
เมื่อกี้ไป 20ใช่ไหมพี่ ผมเอาเลย 40 ผมมั่นใจ
เห็นผู้เข้าแข่งขันสองคนนั้นรู้สึกไงบ้าง
คือขำแห้งเลยอ่ะ
The Eater ยุทธภูมิกระเพาะเหล็ก
สวัสดีปีใหม่ครับโอ้โหบรรยากาศดีมากเลยพี่พีทฮะ
ปีนี้ปีดี2 2566 ปีเถาะหรือปีกระต่ายของเรา
เป็นปีของลูกพี่เลยปีเถาะธุรกิจการงานรุ่งเรืองรวดเร็วเติบโตลูกพี่
ทุกอย่างจะไปแบบไวๆไม่ชักช้าจะเป็นกระต่ายเพราะฉะนั้นจะรับทรัพย์และร่ำรวยและรวดเร็วเหมือนกระต่าย
ใช่แล้วและที่สำคัญครับผมนะครับความสนุกของ The Eater ยุทธภูมิกระเพาะเหล็กนะครับผมยังอยู่กับคุณผู้ชมนี้ตลอดปีเลย
สุดยอด
แต่วันนี้ครับในยุทธภูมิของเราเนี่ยนะฮะเราพาคุณผู้ชมเนี่ยเขาเรียกว่ามาเรียกเป็นถิ่นกำเนิดของอาหารของภาคหนึ่งเลยพี่
เคยกินอันนี้ไหมผัดสตอ
เฮ้ยมีอะไรอีก
สตอมีน้ำพริกกุ้งเสียบ
เฮ้ย
แกงเหลืองแกงส้มรสชาติจัดจัดจ้านจ้าน
แกงไตปลาผัดใบเหลียงโอ้โหนี่คืออาหารใต้นี่พี่
สุดยอดผัดสตอเคยกินไหมที่ลูกเป็นสีชมพูชมพูอ่ะ
โอ้โหหวานจี๊บแล้วมาออกเปรี้ยวหน่อยๆ
ไม่ใช่มันเขียวๆแล้วสตรอเบอรี่
โอ้โหนี่มันภาคเหนือ อาหารใต้แท้ๆอยู่ที่นี่ครับนี่คือเกษตรนวมินทร์เชิญชวนคุณผู้ชมก่อนถึงแม้จะปีใหม่นี้แล้ว
ครับผม
ผู้เข้าแข่งขันของเราต้องยังไง
บอกเลยนะครับยังเช่นเคยไม่ว่าคุณจะชอบเขาเรียกว่าจะทำอาชีพอะไรก็แล้วแต่
ครับ
รักในการกินพอนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายเป็นคนภาคไหนก็แล้วแต่อาชีพอะไรก็ได้นะครับสมัครกันเข้ามาได้เลย
ใช่เลยนะครับผมใน Facebook Fanpage ของ The Eater นะฮะทุกกิจกรรมของรางวัลการสมัครฮะความสนุกสนานอยู่ในนี้ทั้งหมดนะครับไปลูกพี่อาหารที่ลูกพี่ว่าเนี่ยผมได้ข้อมูลแล้วว่าเขาทำเตรียมพวกเราไว้หมดแล้วนะ
ไปเดี๋ยวเรารอโดนกัน
ไปเลย
ไปครับผม
ปีใหม่ไทยก็ต้องเริ่มด้วยร้านอาหารที่มีความเป็นเอกลักษณ์แบบไทยๆกันหน่อย เริ่มต้นกันด้วยอาหารใต้ไปเลยแล้วกันครับ กับร้านอาหารใต้บ้านฉลอง ถนนเกษตรนวมินทร์ซึ่งร้านนี้ยังเหมาะมากๆกับคนที่ชอบทานอาหารรสจัดจ้านแบบสไตล์ใต้แท้ๆรสชาติอาหารรวมกับเครื่องแกงต่างๆ ส่งตรงมาจากปักใต้บ้านเราทำให้อาหารมีรสชาติเด็ดที่ใครกินก็ต้องร้องรอยจังฮู้ ซึ่งร้านนี้ก็มีเมนูอาหารใต้ทุกอย่างทั้งคาวหวานให้ลูกค้าได้เลือกทานกันแบบสะใจ แต่ว่าเมนูไหนจะเป็นเมนูที่เด็ดที่สุด เมนูไหนที่จะมาเป็นเมนูสำหรับการแข่งขันในสัปดาห์นี้ เราไปคุยกับเจ้าของร้านกันครับ
เอาละครับคุณผู้ชมครับก่อนจะเริ่มการแข่งขันกันแน่นอนครับ ผมพาคุณผู้ชมเข้ามาในยุทธภูมินี้ของเรากับอาหารใต้บ้านฉลองนะครับ และเจ้าของร้านรอต้อนรับเราเป็นอย่างดีสวัสดีครับพี่พืชครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้เป็นไงพี่พีชอย่างที่พี่พีชบอกเลยว่าโอ้โหอาหารที่เราคุยกันนะหน้าร้านนี่รอเราอยู่แล้ว
แต่ว่าอาหารนี่หน้าตาน่ากินหลากหลายมากเลยครับมีเมนูอะไรอยากจะแนะนำเราหน่อยไหมพี่
ที่นี่เลย ครับผม
เริ่มต้นด้วยออเดิร์ฟแล้วกันนะฮะเขาเรียกสามสหายปลายด้ามขวาน
เอามีอะไรด้วย ยังไงครับพี่
ซึ่งอันเนี้ยมีอันแรกเขาเรียกคือโป๊ะหรือกะโป๊ะฮะเป็นของจังหวัดนราธิวาสได้ดูของบังฮัสซันนะครับที่จุ่มไม่จิ้มจิ้มไม่จุ่มอันเนี้ยคือกะโป๊ะกะโป๊ะเนี่ยคือเป็นข้าวเกรียบของทาง
อ่ะ อ่า เอาเหรอทำมาจากอะไรครับพี่
สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ปลาครับแล้วก็ขอแนะนำหน่อยไอ้คือโป๊ะอันเนี้ยเนี่ยเราไปคัดสรรมาจากร้านที่เขา ใช้ปลาสดไม่ต้องน็อกน้ำแข็ง ขูดปลาสดมาทำเป็นข้าวเกรียบปลาอันนี้นะครับ
อืม อืม
อื้อหือ อร่อยนี่ลูกชิ้นอะไรครับ
เป็นลูกชิ้นปลาครับ
อืม
เป็นลูกชิ้นปลา
ไม่คาวเลยสองจริงๆอีกอย่างหนึ่งครับเรียกว่าอะไรครับพี่
ครับผม ก็เป็นกุ้งชุบใบเล็บคุดครับใบเล็บคุดเนี่ยก็จะออกเผ็ดๆนิดๆฮะร้อนๆเป็นสมุนไพรอันนึงครับ
นี่จากนครศรีธรรมราชนะ
ใช่ครับผม
อร่อยมากฮะ นุ่มและกรอบเนี่ยอร่อย มาครับมีเมนูอะไรอีกครับพี่
ครับต่อไปก็จะเป็น ปลาจาระเม็ดราดซอสภูเก็ตครับ
ลองดูครับ
ครับผม
ลองดูนะฮะ ปลาจาระเม็ดนะฮะ
โอ้โห
โอ้โหสอง
ครับ
อร่อยมากนะครับกลิ่นมันจะมีแบบกลิ่นมันน้ำมันงานิดๆป่ะโอ้ยอร่อยมากครับหอมน้ำมันงาใครชอบน้ำมันงาผมแนะนำเมนูนี้นะเจ๋งเลยนะ
ใช่ครับ
หอมน้ำมันงา
ลงตัวมากจริงครับ
เมนูถัดไปแล้วนะก็เป็นปลากระบอกต้มส้มฮะ
อันนี้เป็นต้มส้มนะพี่นะ
ต้มส้มฮะต้มส้มต้มส้มนี่ก็เป็นสูตรของทางร้านฮะ
ลองนะครับ
ครับผมโดยปลากระบอกนี้เราก็มาจากทางฝั่งอ่าวไทยฮะเพราะทางอ่าวไทยเนี่ยมันจะมี สองน้ำเนี่ยทั้งน้ำทะเลและเป็นน้ำกร่อย จะทำให้ตัวเนื้อปลาเนี่ยจะมีความมัน
สดๆนะ สดๆนะ
นี่เป็นครั้งแรกของผมที่กินปลากระบอกใช่ไหม
จริงป่ะ
ปลากระบอก
รสชาติถ้าเกิดให้เปรียบเทียบนะ คล้ายๆปลาทูแต่ความมันใช่ไหมพี่พืช
ครับ ครับใช่ครับ
แต่ตัวเนื้อเขาเนี่ยโอ้โหมันแน่นเลยอ่ะ
มันแน่น มามีเมนูอะไรครับพี่พืชครับ
ครับก็อันนี้ก็เป็นเนื้อลิปอายผัดเครื่องแกงใต้นะฮะ
อ้าว
ซึ่งลิปอายเนี่ยเราก็ทราบกันอยู่แล้วเพียงแต่ว่าเราเอามาดัดแปลงโดยใส่ผัดกับเครื่องแกงของทางใต้ซึ่งเป็นเครื่องแกงที่ของเรานำเข้ามาเองจากทาง
นี่นะฮะ
นครศรีธรรมราชครับ
โดยเฉพาะเลยนะพี่พืชนะ
ใช่ครับผม
เนื้อริบอายผัดแกงใต้
ครับ
พี่พีช
เฮ้ยกินเนี่ยต้องควรกินกับข้าว
ถูกต้องครับ
แต่ขอบอกเลยนี่ที่กินเปล่าๆก่อน
ครับ
เครื่องแกง ร้านนี้คือเครื่องแกงเด็ดมาก
โอ้โห
เนื้อดีมากนะครับแต่เครื่องแกงเนี่ยหอมมาก
และที่ร้านนี่คือเสิร์ฟข้าวแบบนี้ได้ป่ะครับ
ใช่ครับข้าวเนี่ยที่เป็นสองสีเพราะข้าวอีกสีนึงก็เป็นข้าวสังหยดที่มาจากทางพัทลุงนะฮะ
อันไหนครับ
เนี่ยข้าวเนี่ยฮะ
จริงเหรอครับ
ใช่ฮะ
ผมคิดว่าเป็นข้าวกล้องธรรมดาอะไรอย่างนี้ป่ะครับหรือว่า
เออ
พี่ไม่เล่าให้ฟัง
มันเป็นรสชาติก็จะคล้ายๆกับข้าวไรซ์เบอร์รี่ครับผมครับ
แต่ว่าเป็นพันธุ์เฉพาะของเขาเลยนะ
ใช่ครับผม
โอ้ยอร่อยมากเลยอันเนี้ย
ครับผมขอบคุณครับ
เมนูกูเยี่ยมกู
ต่อไปก็ไปที่ปูไข่ดองฮะ
เมนูนี้คนสั่งมากน้อยขนาดไหนครับ
มากครับ โอ้คือเป็นเมนูที่แนะนำของทางร้านด้วยเพราะว่าหลายคนจะติดใจเพราะของร้านเราเนี่ยมันจะมีรสชาติของน้ำปลาอยู่ในเนื้อปูเลยครับ
นี่คือจุดเด่นของเมนู
จุดเด่น
เลย
โดยเฉพาะของน้ำยำก็เป็นน้ำยำของทางร้านด้วย
มาคุณพีนี่แหละคุณว่ามา
บอกเคยได้ยินคำนี้นะหวานน้ำปลาอ๋อ ลองดู มันจะแบบฟินๆแบบ มันหอมๆเครื่องน้ำยำแบบ
ได้เลย
น้ำยำเขาดีมากนะ
ดีมากเลยอ่ะคุณผู้ชม
อันนี้คือเมนูอะไรครับพี่
มีวุ้นแกงไตปลาฮะ
พี่ต้องบอกคุณผู้ชมว่าที่ผมเหงื่อออกเนี่ยมันเป็นแค่ acting เท่านั้น
ไม่ใช่มันเผ็ดจริง อย่าโกหกคนดู
อากาศร้อนใช่ไหมครับ
แกงไตปลา ไก่เคียงหมี่วุ้น
แต่ว่าอาหารเผ็ดร้อนอร่อยมากพี่
ครับขอบพระคุณมากครับ
อร่อยแกงไตปลาผมยกให้7 นิ้วเลย นิ้วโป้งนะ ร้อยหลังหู
ร้อยจังหู
ผมถามพี่พืชนี่พี่พืชเคยมีการจัดแข่งกินบ้างไหมพี่
โอ้ยังไม่เคยเลยฮะ
โอ้ใช่ไหม
ยังไม่เคยเลย
Eater รายการแรก อยากจะให้เลือกสักหนึ่งเมนูครับพี่พืชถ้าวันนี้ทาง The Eater เนี่ยจะแข่งขันพี่เลือกเมนูไหนครับ
ผมว่าก็ขอคงความเป็นใต้ด้วยเนี่ยนะฮะ
ครับผม
ครับ
เครื่องแกงเปล่าๆ ไม่ไหว
ไม่ได้ใช่ไหมฮะ ก็ขอเลือกเป็นอันนี้เหรอฮะมีวุ้นแกงไตปลาฮะ
โอ้โห สองสรุปเลยครับ
ได้เลยครับพี่พีนี่แหละครับผมวันนี้ฮะ The Eater ของเราในยุทธภูมินี้ครับเราได้เมนูเรียบร้อยแล้วครับนั่นก็คือหมี่หุ้นแกงไตปลานั่นเอง และวันนี้ครับทางรายการ The Eater ยุทธภูมิกระเพาะเหล็กครับมีผลิตภัณฑ์ปีโป้กัมมี่จากยูโรมามอบให้กับทางร้านอาหารใต้บ้านฉลองมอบให้กับพี่พืชด้วยครับ
ขอบคุณครับ
ยอดเลยนะฮะ
นี่
บอกเลยว่า
ครับพี่
เราไม่ได้มาแข่งขันง่ายๆแบบรวดเดียวจบนะครับเรายังมีโจทย์เซอร์ไพรส์ที่มันๆเด็ดๆต้อนรับร้านอาหารใต้
โอ้โห
รับรองว่าต้องเด็ดเผ็ดร้อนแน่นอนนะฮะถ้าอยากจะรู้นะครับว่าโจทย์เซอร์ไพรส์ของเราคืออะไรและผู้เข้าแข่งขันคือใครนะครับผมรับรองครับไรจังหู ช่วงหน้ารู้กัน
ได้เมนูการแข่งขันสำหรับยุทธภูมิอาหารใต้บ้านฉลองกันมาเรียบร้อยแล้วครับ โดยเมนูที่คุณพืชเลือกมาให้นั่นก็คือ หมี่ฮุ้นแกงไตปลานั่นเอง น่าอิจฉาแทนคนแข่งของเราจริง ๆ ส่วนใครที่ห่วงว่าความเผ็ดจะเป็นอุปสรรคในวันนี้แล้วก็ต้องบอกว่าไม่น่าห่วงเท่าไหร่ครับ เพราะทุกคนที่มาแข่งวันนี้ import มาจากปักษ์ใต้กันทุกคน ดูจากการแต่งตัวซะก่อน ซึ่งผู้แข่งขันของเราเนี่ยจะเป็นใครหล่อคมแค่ไหน ช่วงหน้าเจอกันครับ
วันนี้คิดว่าจะแข่งได้ทั้งหมดกี่จาน
อย่างน้อยๆ 20 ครับ
เมื่อกี้ไป 20ใช่ไหมพี่ ผมเอาเลย 40 ผมมั่นใจ
เห็นผู้เข้าแข่งขันสองคนนั้นรู้สึกไงบ้าง
คือขำแห้งเลยอ่ะ